Squid Game 3อ่ะคนทั่วไปอ่ะอาจจะบอกว่าห่วย อาจจะบอกว่าเป็นซีซั่นที่แย่ที่สุดเออมันขัดใจคนทั่วไปเว้ยถ้าเราอ่ะเป็นคนดู ซีรีส์แนวแบบว่า Survivor เอาตัวรอดอ่ะเรายอมรับนะว่ามันอาจจะเป็นซีรีส์ที่สอบตกในด้านนี้ แต่ซีรีส์เนี่ยถ้าใครอ่ะได้ลองเป็นพ่อคนแม่คนมันจะเข้าใจอะไรมากขึ้นเว้ยในเรื่องเนี่ย Squid Game 3อ่ะมันพูดถึงเกมเอาตัวรอด แต่ว่าตัวเอกในเรื่องก็คือกีฮุนมันไม่ได้สนใจเอาตัวรอดแล้วเว้ยคือถ้าสังเกตดีๆ ในตอนจบซีซั่น2อ่ะก็คือจิตตกซีซั่นเนี่ยคือพยายามจะคอตอตอแล้ว แต่ก็คือทำยังไม่ได้ด้วยซ้ำเหมือนถูกบังคับให้เล่นเกม แต่ว่าใจอ่ะไม่อยู่กับตัวแล้วเว้ยดังนั้นอ่ะภารกิจของกีฮุนในซีซั่นเนี่ยมันไม่ใช่การสู้เพื่อชนะเกม แต่มันถูกฝากฝังกับภารกิจบางอย่าง ภารกิจเนี่ยมันคือการรักษาความบริสุทธิ์บางอย่างเอาไว้ ซึ่งความบริสุทธิ์เนี่ยมันคือความหวังเว้ยอย่าลืมนะว่าในโลกเนี่ยเต็มไปด้วยคนไม่ดี คนเห็นแก่ตัว ซึ่งในเกมก็เป็นแบบนั้น แต่การสู้เพื่อรักษาความหวังอ่ะเราต้องการคนดีๆในสังคมไม่ใช่เหรอ ทุกคนอาจจะบอกว่าเป็นคนดีแล้วมันโง่ แต่อย่าลืมนะเป็นคนดีมันคือการมีความหวังในสังคมเว้ยธีมของเรื่องเนี่ยมันชัดขึ้นเว้ยตอนที่คู่แม่ลูกในEP 2 คือคุณป้ายอมหยุดเอามีดแทงลูกตัวเองเพื่อหยุดให้ลูกตัวเองอะ kill ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่คุณป้าทำอย่างนั้นอะมันไม่ใช่เพราะอยากหยุดลูกให้เลิก kill เด็กนะ แต่มันคือการหยุดยั้งปีศาจในตัวลูก มันไม่มีพ่อแม่คนไหนอะอยากเห็นลูกตัวเองเป็นปีศาจเว้ยดังนั้นคุณป้านั้นอะเขารู้อยู่แล้วว่าลูกเขาไม่ใช่คนที่คิดจะทำร้ายใครอะและสุดท้ายมันก็จบลงที่โศกนาฏกรรม แต่นั่นแหละมันคือธีมที่เห็นชัดไงว่าการปกป้องความบริสุทธิ์บางอย่าง แล้วภารกิจเนี่ยมันก็คือส่งไม้ต่อมาที่พระเอกที่ต้องปกป้องเด็กทารกที่เกิดขึ้น การปกป้องเด็กเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความหวัง ถึงแม้เด็กจะเกิดในสถานที่เลวร้าย แต่เด็กมันคือความบริสุทธิ์ที่มีสิทธิ์ที่จะเติบโตมาเป็นอีกเจนหนึ่งแล้วพระเอกอะสู้สุดใจเพื่อปกป้องสิ่งเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าพระเอกโง่ แต่การกระทำของพระเอกที่ปกป้องเด็ก มันก็ส่งผล reflect ไปกับตัวละครรอบๆหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฟรอนต์แมนที่ตอนจบอะฟรอนต์แมนก็คืออยากให้พระเอกอะมันทำตามแผนมันแต่มันก็ไม่ทำไงเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ฟรอนต์แมนแม่งฉุกคิดขึ้นได้บ้าง หรือแม้แต่ตัวละครสาวเกาหลีเหนือที่หมดหวังกับชีวิตแล้วและจะคอรตอเว้ยแต่พอเห็นสิ่งที่พระเอกทำอะสุดท้ายตอนจบของเรื่องอะมันก็สื่อให้เห็นไงว่าเธอก็ได้พบกับสิ่งที่เธอตามหานั่นก็คือลูกของเธอ สังเกตเลยนะว่าตอนจบอะชีวิตพระเอกคือยอมเสียสละ แต่ว่าทุกคนรอบๆอะคือมีความสุขหมดเลยสรุปเลยนะซีรีส์เนี่ยอาจจะขัดใจคน แต่ขนาดเราอ่ะยังอยากอยู่ในโลกที่มีแต่คนดีๆเลย สุดท้ายแล้วซีรีส์เนี่ยก็ต้องการแสดงจุดยืนว่าเราจงเชื่อมั่นในความดี และอยากให้คนที่ดูจนจบเนี่ยยังเชื่อมั่นในความดีเว้ยมากกว่าที่จะมองว่าทุกคนอ่ะเห็นแก่ตัวหมดเอาตัวรอดหมด